น้องจ๋าเบิ่งเขางามคักเขียวแล้วนี่เบิ่ง เจ้าเบิ่งเนี่ยโอ้ยเป็นตาสอนครับบ่จ้ะถอกเราเนี่ยนี่จ้ะ นี่ พูดนะ สิได้เก็บเกี่ยวแล้วจ้ะ คือเข่าถอกจ้ะ นี่ เข่าถอกแล้วนี่ พูดละ งามคักบ่จ้ะนี่ สิได้เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย แถบนี้เพิ่นสิเฮ็ดนาจ้ะทำนาปีละสองครั้ง สองครั้ง ทำนาปัง นาปีอันนี้คือนาปังจ้ะ พูนนะความอุดมสมบูรณ์ บ่ได้ยากจ้ะ มีรถมีหยังเฮ็ดเจ็บเจียวอย่างสบายเลยจ้ะนี่ พูนนะ จนบ่งามจ้ะ สิได้เกี่ยวอีกไม่นานก็จะได้เก็บเกี่ยวได้ผลผลิต ประมาณ ประมาณ เดือนหนึ่งจ้ะเดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนจ้ะ โอ้ยแต่สะอ่อนเนาะ พูดล่ะ ปกติ เวลานี่จะบ่มีเขา เขาไอออกร่วงเลยจ้ะแต่ อยู่ที่กาฬสินธุ์อยู่ที่นี่ เขาออกร่วงแล้วนี่จ้ะ โอ้ยคนนี่เทคโนโลยีหัวสมัยใหม่เนาะเฮ็ดไปได้เบิดทุกสถานการณ์ ส้มหัวกระปลูกก็มีเด้จ้ะเดี๋ยวจะให้ไปดูบทนะคะ เพิ่งปลูกข้าวจ้ะนี่พูดละ มีเบิดทุกรูปแบบอันนั้นเคินเอิ้นหนองทม นี่ล่ะชนบทอยู่ที่นี่นะคะ พูดละ นี่เพิ่งปลูกข้าว โอ้ยรถเพิ่นมาแล้วจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เก็บวิวธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนามาให้พี่ให้น้องเบิ่งจังซี่ล่ะจ้ะโอ้ สวยงามจริงๆอันนี้ป่าเขาเขียวกะจีเนาะจ้ะ นั่น